ก็สวัสดีแฟนๆช่องอีนางมารเนาะจ้ะวันนี้ก็เอาแนวทางฮานอย มาฝากเนาะจ้ะ ฮานอย ธรรมดา บวก วี ไอ พี เนาะจ้ะ นี่วันที่ สิบสาม ทับ สี่ทับหกสามเนาะจ้ะ วันนี้ก็จะ วิ่งนะจ๊ะเลขวิ่ง วิ่งที่ สามกับเจ็ดนะจ๊ะ สามกับเจ็ด ฟันที่สามนะจ๊ะ ฟันที่สาม จ้ะ หลักสามนะจ๊ะหลักสาม ก็จะมี สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด แล้วก็สามสองนะจ๊ะ หลักเจ็ดนะจ๊ะหลักเจ็ด หลักเจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสาม จ้ะ แล้วก็สามตัวเนาะจ้ะสามตัวเลขสามตัว เลขสามตัวเลขสามตัวก็จะมี สามเจ็ดศูนย์เนาะจ้ะสามเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามห้า แล้วก็เจ็ดสามสี่เนาะจ้ะ ตัวกันเนาะจ้ะตัวกัน ตัวกันก็จะมี สี่ห้า แล้วก็สามสาม ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะจ๊ะ จ้ะนี่ก็เป็นแนวทางฮานอยธรรมดาแล้วก็ ฮานอย วี ไอ พี นะจ๊ะเล่นได้ทั้งสองฮานอยนะจ๊ะ นะจ๊ะวิ่งที่สามกับเจ็ดนะจ๊ะฟันที่สามนะจ๊ะ หลักสามก็จะมีสามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ดแล้วก็สามสองนะจ๊ะ หลักเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสามนะจ๊ะ นี่เลขสามตัวเลขสามตัวก็จะมีสามเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามห้า เจ็ดสามสี่นะจ๊ะ ตัวกันสี่ห้าสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะนี่ก็เป็นแนวทางฮานอยของวันที่สิบสามเมษายนเนาะจ๊ะก็ขอให้แฟนๆช่องอีนางบานทุกคนเนาะจ๊ะ จงมีโชคมีลาภถูกหวยฮานอยด้วยกันในวันนี้นะจ๊ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะจ๊ะ รักตัวไหนชอบตัวไหนก็ลองเอาไปเสี่ยงกันดูเนาะจ๊ะเผื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกันเนาะจ๊ะ วันนี้ฟันที่สามนะจ๊ะฟันที่สาม ก็เน้นๆนะจ๊ะเน้นๆ เน้นๆก็จะมีนี่จ้ะเน้นๆจะมี สามห้า แล้วก็ สามศูนย์ เจ็ดห้านี่นะจ๊ะ เจ็ดห้าสามสองก็ อย่าทิ้งนะจ๊ะสามสองซื้อกันกันไว้นะจ๊ะตัวละห้าบาทสิบบาท สามสอง นี่ก็เป็นแนวทางฮานอยของวันนี้นะจ๊ะก็ ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องอีนางบานบ้านนาพารวยเนาะจ๊ะก็ขอให้แฟนๆช่องทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ๊ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยด้วยกันทุกๆคนเนาะจ๊ะสวัสดีจ้ะ